เจมิ้นบริการดีสุดๆ ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดจริง
เซลมินนะครับ บริการดีสุดยอดจริงๆครับ
เซลล์ดูแลดีติดต่อมาทางเจมินได้เลยนะครับ ยังไงก็ได้ก็โดน
น้องมิ้นค่ะ ดีมากยับ
ทุกการโอนเงิน เงินจอง เงินดาวน์ โอนเข้าบัญชีบริษัททั้งหมดนะครับ จริงใจ โปร่งใส ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ถ้าหากคุณอยากได้รถยนต์ฟอร์ด ให้ลองมาคุยกับผมดูก่อน จะเกิดคุณอยากได้รถยนต์ฟอร์ด สักคัน ให้คุณลองฟังเพลงนี้ดูก่อน ถ้าหากคุณอยากได้รถยนต์ฟอร์ด ให้ลองมาคุยกับผมดูก่อน สำคัญ ซื้อกับเจ สวัสดีครับ เจมิ้นFordนะครับผม มาพบคุณผู้ชมทุกท่านเหมือนเคยนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตเปลี่ยนแนวบ้างนะครับผม XLT สายซิ่งหล่อๆด้านซ้ายมือผมคันนี้นะครับ สำหรับรายละเอียดจุดเด่นๆของ XLT เนี่ยมีอะไรบ้าง รวมถึงชุดแต่งสายซิ่งรอบคันของเขามีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันในคลิปเลยนะครับผมไปเลย มาชมกันเลยนะครับกับ Ford Ranger XLT กระบะยกสูงรุ่นที่ขายดีที่สุดจาก Ford นะครับผม ในแนวทางการตกแต่งแบบสายซิ่งยีราฟซิ่งนั่นเองนะครับผม XLT ในรุ่น สี่ ประตูเนี่ยจะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัตินะครับ เกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ราคา แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท เกียร์อัตโนมัติจะอยู่ที่ราคา เก้าแสนสองพัน บาท XLT มากับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตร หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร เกียร์เป็นเกียร์ หก สปีด แรงม้าแรงบิดเทียบเท่ากับเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ เครื่อง สามพัน สมัยก่อนเลยนะครับผม มันไม่ต้องกลัวเลยนะครับ การใช้งานขึ้นเขาลงห้วยบรรทุกของสบายๆเลย สำหรับจุดเด่นๆของ XLT นะครับผม ระบบ อี เอส พี และ รอม รักษาเสถียรภาพตัวรถและป้องกันรถพลิกคว่ำ เมื่อก่อน สอง ระบบนี้จะอยู่ใน Ford Ranger Wildtrak นะครับ ซึ่งราคา หนึ่ง ล้านขึ้นไปนั่นเอง แต่ว่า สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย XLT เอาลงมาใส่ให้แล้วนะครับผม ย้ำอีกครั้งว่า XLT สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยคุ้มมากๆนะครับ ผมเองก็ใช้อยู่นะครับผม Cruise Control ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้ พวงมาลัยไฟฟ้าควบคุมด้วยมอเตอร์ พร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชัน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ พร้อมไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ไฟเบรกดวงที่สาม ไล่ฝ้าที่กระจกหลัง เซ็นเซอร์ถอยจอดที่กันชนหลัง จอมัลติทัชสกรีน แปด นิ้วจาก Ford รองรับ Apple CarPlay Android Auto รวมถึงมาพร้อมระบบช่วยโทรฉุกเฉิน ไดชาร์จกรองอากาศอยู่ด้านบนของห้องเครื่องทำให้สามารถลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซนติเมตร เบาะหนัง แอร์แบ็กคู่หน้า แชสซีชิ้นใหญ่ขึ้นรูปชิ้นเดียวบรรทุกได้ หนึ่งจุดสาม ตัน โดยไม่ต้องเสริมแหนบ โช้คไขว้แหนบซ้อน ให้ feeling การขับขี่ที่เป็นเอกลักษณ์ของรถยนต์ Ford คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับจุดเด่นๆของ XLT เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดชุดแต่งสายยีราฟซิ่งของ XLT หล่อๆด้านขวามือของผมคันนี้ดีกว่านะครับผมไปเลย ก่อนจะไปชมชุดแต่งรอบคันนะครับผมรบกวนมากๆเลย ช่วยกดติดตาม กดไลค์ช่องเจ๊มิ้นFordเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขออนุญาตขอบคุณล่วงหน้านะครับผมขอบคุณครับ มาชมกันเลยนะครับผมกับชุดแต่งรอบคันของ XLT สายซิ่งวิ่งงานหล่อๆด้านซ้ายมือของผมคันนี้นะครับผม ไล่จากด้านหน้ามาเลยนะครับผมที่ติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าฟิล์มเซรามิกนะครับผม คันนี้เลือกติดเป็น เซรามิกเขียวไฮคูลนะครับผมความเข้มความสว่างเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับผมรวมถึงยี่ห้อฟิล์มก็มีหลายยี่ห้อให้เลือกนะครับลูกค้าเลือกได้ทั้งหมดเลยไล่ต่อมาเลยนะครับผม XLT คันนี้ทำการเปลี่ยนด้านหน้าเนี่ยตั้งแต่ กระจังหน้าแล้วก็ชายกันชนด้านล่างนะครับผม เปลี่ยนออกใส่เป็นของ Everest Sport นะครับผม สามารถใส่กันได้นะครับผมชายกันชนด้านล่างเนี่ยเป็นของ Everest Sport นะครับรวมถึงกระจังหน้าก็เป็นของ Everest Sport ไฟตัดหมอกเนี่ย XLT มีมากับตัวรถอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้ไฟหน้าก็ยังทำการ เปลี่ยนเป็นหลอดซีนอนนะครับผม แล้วก็ custom โคมรวมถึงทำไฟ daylight เพิ่มแล้วก็เซตให้เป็นสเต็ปไฟวิ่งเวลาเปิดไฟเลี้ยวหรือไฟฉุกเฉินด้วยนะครับผม หมดแล้วครับสำหรับชุดแต่งด้านหน้าของ XLT คันนี้นะครับผมเดี๋ยวไปชมด้านข้างกันต่อเลยนะครับไปเลย มาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะครับผม ไล่มาเลยนะครับ ล้อแม็กซ์และยาง ในส่วนของ Max และยางเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับผมอยากได้เป็น สิบหก นิ้ว สิบเจ็ด นิ้ว สิบแปด นิ้ว หรือว่าอยากได้เป็น ยี่สิบ นิ้ว ออฟเซ็ตล้นๆ ทรงเมกาก็ได้นะครับผมลูกค้าเลือกได้รวมถึงยาง ลูกค้าก็เลือกได้นะครับผมอยากได้เป็นยาง เอช ที เน้นใช้งานทางเรียบใช้งานในเมือง หรือว่าจะเป็นยาง เอ ที All Terrain ที่ใช้งานได้ทั้งทางเรียบแล้วก็ทางลุยนิดหน่อย หรือว่าจะอยากได้เป็นยาง เอ็ม ที Mud Terrain ดอกใหญ่ๆเต็มๆก็ได้นะครับผม ลูกค้าสามารถเลือกได้ทั้งหมดเลย เนื่องจากการใช้งานของแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่าง XLT คันนี้เลือกใส่เป็นล้อ Max ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับผม ที อี สามสิบเจ็ด เราเลือกใส่เป็นยาง เอช ที ของ Nitto นะครับผม สี่สองศูนย์ เอส ดี นั่นเอง Max ซิ่งยางซิ่งนะครับผม ไล่ต่อมานะครับผม XLT คันนี้จะแต่งน้อยมากนะครับผมครอบแก้มเดิมๆของ XLT จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมก็ไม่ได้ติดครอบแก้มดำด้านด้วย ไฟเลี้ยวที่กระจกข้าง XLT มีมากับตัวรถจากโรงงานเลยนะครับ คิ้วกันศาสตร์อุปกรณ์พื้นฐานพวกนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะติดหรือไม่ติด อย่างถ้าเป็นสายซิ่งแบบนี้ก็ส่วนใหญ่จะเลือกที่จะไม่ติดคิ้วกันศาสตร์นะครับผม รวมถึงคิ้วล้อด้วยนะครับ สายซิ่งส่วนใหญ่ก็จะไม่ติดคิ้วล้อนะครับ ที่จับมือเปิดประตูของ XLT เนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ด จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับผม ถ้าเป็น สองพันยี่สิบ เนี่ย เมื่อก่อนจะเป็นสีโครเมียมเหมือนครอบแก้มนั่นเอง เมื่อก่อนก็เลยจะต้องติดครอบมือจับดำด้านให้ลูกค้านะครับผม เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ก็ติดเป็นเบ้ากันรอยมือจับด้านในอย่างเดียวนะครับ แต่คันนี้ไม่ติดเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับผมสุดท้ายจะเป็นช่วงล่างของด้านหลังนะครับผม XLT คันนี้ทำการโหลดด้านหลังลง สาม นิ้วนะครับผม ก็จะออกมาเป็นทรงแบบนี้เลยนะครับ หรือว่าที่ลูกค้าเน้นใช้งานบรรทุกของด้วยเนี่ยก็ไม่ต้องโหลดลงนะครับผม เดิมๆเนี่ยแต่งทรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ หมดแล้วครับสำหรับด้านข้าง เดี๋ยวเราไปชมด้านท้ายกันต่อเลยนะครับผมไปเลย มาต่อกันที่ด้านท้ายรถเลยนะครับผม ไล่มาเลยนะครับที่ติดเพิ่มเติมให้ลูกค้าก็จะเป็นกระบะ liner อุปกรณ์พื้นฐานที่ติดให้ลูกค้าทุกคันอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัว แล้วก็ XLT คันนี้สาย e-wrap ซิ่งนะครับผม เอากันชนท้ายออกนะครับเพื่อความซิ่ง ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นค้ำซิ่งเนี่ยติดเพิ่มก็ยินดีนะครับผมติดค้ำซิ่งเพิ่มให้ลูกค้าได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายสำหรับด้านท้ายรถนะครับผม XLT คันนี้ทำการเปลี่ยนท่อนะครับผมเป็นท่อซิ่ง turn cat แล้วก็เป็นแบบมีเบ้าพักเบ้าพักขนาดเล็กนะครับผม ปลายเป็นปลายธรรมดาไม่ได้ออกปลายไดรฟ์ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับผมถ้าอยากทำท่อซิ่งเนี่ยก็ทำได้นะครับผม จัดให้ตามใจลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ความชอบของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับผม รถ Ford ของเราสามารถแต่งได้หลากหลายสไตล์นะครับ ไม่ต้องกลัว หมดแล้วครับสำหรับชุดแต่งรอบคันของ XLT สายซิ่งวิ่งงานคันนี้นะครับผมโฉบเฉี่ยวสปอร์ตเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่หล่อเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในของ XLT คร่าวๆกันสักนิดแล้วกันนะครับผมไปเลย ชมภายในคร่าวๆของ XLT กันนะครับผม เบาะหนังจากโรงงานนะครับผมพวงมาลัยไฟฟ้าควบคุมด้วยมอเตอร์ พร้อมปุ่ม multifunction สองฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายควบคุมการทำงานระบบ Entertainment ที่จอทัชสกรีนด้านซ้าย ฝั่งขวาควบคุมการเซตค่าตั้งค่าระบบต่างๆ ที่จอหน้าปัดด้านขวา ตรงกลางเป็นจอทัชสกรีน แปด นิ้วจาก Ford นะครับผมรองรับ Apple CarPlay Android Auto รวมถึงมาพร้อมระบบช่วยโทรฉุกเฉิน ระบบนี้ขอเน้นย้ำนะครับว่าสำคัญนะครับผม กรณีเราเกิดอุบัติเหตุที่รุนแรงขนาด Airbag แตกหรือว่าระบบตัดการจ่ายน้ำมัน หน้าจอตัวนี้จะต่อสายไปที่ หนึ่งหกหกเก้า โดยอัตโนมัตินะครับผมพร้อมส่งพิกัดที่เราเกิดอุบัติเหตุไปให้เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับผมเจ้าหน้าที่ หนึ่งหกหกเก้า เนี่ยก็จะต่อสายพูดสายกับเรานะครับผมถ้าเราไม่ได้สลบสามารถพูดสายตอบได้ เราก็พูดจาโต้ตอบกับเจ้าหน้าที่รับฟังคำแนะนำนะครับผมแจ้งพิกัดต่างๆ บอกอาการต่างๆ แต่ถ้าเกิดเราสลบอยู่ในตัวรถนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยเมื่อเห็นว่าไม่มีคนตอบรับกลับมานะครับเจ้าหน้าที่ก็จะส่งทีมกู้ภัยมาตามพิกัดละติจูดที่หน้าจอตัวนี้ได้ส่งมาให้เขาเลยนะครับผมเงื่อนไขก็คือโทรศัพท์เราต้องเชื่อมต่อกับหน้าจออยู่นะครับแล้วก็ตัวโทรศัพท์เนี่ยต้องสามารถมีเงินโทรออกได้นะครับ นอกจากนี้ยังมีระบบ อี เอส พี และ รอม นะครับผม ป้องกันรถพลิกคว่ำกับการรถหมุนนั่นเอง สองระบบนี้จะทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับผม แต่จะมีสวิตช์ให้กดปิดได้เนี่ยอยู่บริเวณด้านหน้าคันเกียร์นะครับผม แต่ไม่แนะนำให้ไปกดปิดนะครับ สองระบบนี้ปลอดภัยมากๆนะครับผม เราจะกดปิดก็ต่อเมื่อเราติดหล่มเท่านั้นนะครับ เพราะว่าระบบนี้จะป้องกันล้อที่มันหมุนฟรีไม่เท่ากัน และจะทำให้เกิดการหมุนนะครับของรถ แต่เวลาเราติดลมเนี่ย มันจะต้องมีล้อที่หมุนฟรีกว่าล้ออื่นอยู่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องกดปิด อี เอส พี และ รอม นะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า ไฟหน้าจะไม่ได้อยู่ที่ก้านแล้วนะครับ จะมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับผม บิดซ้ายสุดคือปิดไฟหนึ่งบิดมาทางขวาหนึ่งครั้ง เป็นไฟหรี่ ปิดไปอีกหนึ่งครั้ง เปิดไฟหน้า บิดมาขวาสุด จะเป็นไฟหน้าออโต้ ปุ่มสองปุ่มด้านข้างตัวหมุนเปิดไฟหน้า จะเป็นตัวเพิ่มลดแสงในห้องโดยสารนะครับผม บางทีขับกลางคืนแสงในห้องโดยสารมันจ้าไปทำให้ทัศนวิสัยการมองเห็นของเราเนี่ยลดลงนะครับผมก็สามารถเพิ่มลดแสงได้ อีกฝั่งหนึ่งของสวิตช์ตัวหมุนเปิดปิดไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นไฟตัดหมอก ถัดไปอีกปุ่มหนึ่งก็จะเป็นไฟส่องสว่างตรงท้ายกระบะนะครับ จะอยู่ใต้ไฟเบรกดวงที่สาม การปัดน้ำฝนจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับผม ดันลงล่างสุดคือปิด ดันขึ้นหนึ่งครั้ง ตั้งค่าเป็นที่ปัดน้ำฝนออโต้ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับภายในของ XLT เป็นยังไงกันบ้างครับกับ XLT ยีราฟซิ่งด้านซ้ายมือของผมหล่อๆคันนี้นะครับผมสายซิ่งวิ่งงานบอกก่อนเลยนะครับว่าตกแต่งสไตล์เนี้ยแบบคันนี้ส่วนลดเหลือเพียบเลยนะครับ คุณผู้ชมเนี่ยหากกำลังสนใจรถยนต์ Ford อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน มีเงื่อนไขในใจอย่างไร อยากใช้เงินออกรถกี่บาท อยากผ่อนกี่ปี อยากตกแต่งในสไตล์แบบไหน สายซิ่งแบบนี้ หรือว่าจะเป็น Wide Body American Style ยินดีนะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาในทุกๆเงื่อนไขของคุณลูกค้าเลยนะครับผมทักหาเจมิ้นFordได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในทุกช่องทางที่ผมทิ้งไว้ให้เลยนะครับ รวมถึงถ้าอยากรู้ว่าทำอาชีพนี้สามารถออกรถได้ไหม เงินเดือนเท่านี้สามารถออกรถได้ไหม ยินดีนะครับ ทักมาถามผมปรึกษาผมได้เช่นกันนะครับผม หรือว่าจะทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบให้ครบถ้วนแน่นอน คลิปนี้ก็ขออนุญาตลากันเท่านี้นะครับผม ก่อนจากกันไป ผมรบกวนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ช่วยกดติดตาม ช่วยกดไลค์ช่องเจมิ้นFordเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ รวมถึงคลิปหน้าผมจะนำรถยนต์ Ford รุ่นไหน มารีวิวให้ดูกับสไตล์การตกแต่งในแบบไหน จะได้ไม่พลาดรับชมด้วยนะครับผม คลิปนี้ขออนุญาตลากันเท่านี้นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
พี่มีเงื่อนไขในใจยังไงให้บอกผม พี่อยากแต่งมากแต่งน้อยแค่ไหนออกรถเท่าไรลองบอกผม ทุกข้อเสนอตรงไปตรงมาไม่สับสนทุกการโอนเงินโอนเข้าบัญชีโชว์รูมปลอดภัยไม่ผ่านผม ซื้อรถออนไลน์กับผมปลอดภัยฉับไวไม่ยุ่งยาก test drive ไฟแนนซ์ส่งมอบเปลี่ยนป้ายผมบริการถึงหน้าบ้านส่งมอบทุกทิศทั่วไทยจริงใจโปร่งใสและปลอดภัยมากๆ